สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตนะครับในส่วนของแอปทำเงินฟรี True Money Wallet นะครับจากการดูคลิปวิดีโอบนมือถือนะครับผมอันนี้ก็เป็นยอดเงินที่ทำการถอนไปนะครับจำนวน 500 บาทนะครับก็ได้รับการอนุมัติตรวจสอบเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับยอดเงินเนี่ยก็ได้เข้าที่ True Money Wallet เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะสำหรับตรงนี้นะครับผมก็เป็นยอดเงินนะครับที่ได้รับเข้าในส่วนของบัญชี True Money Wallet มานะครับผมจำนวน 500 บาทนะครับเป็นรายการ 400 1 รายการ และก็รายการ 100เนี่ย1รายการนะครับอันนี้คือยอดเงินที่ได้รับมาล่าสุดเลย ใครที่สนใจในการทำเงิน True Money Wallet ดูได้ในคลิปนี้ฝากกดไลค์กันด้วยนะครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนลนะครับวันนี้ก็จะมาอัปเดตนะครับในส่วนของแอปทำเงินฟรี True Money Wallet นะครับจากการดูคลิปวิดีโอฟรีบนมือถือนะครับได้รับเงินถึง 500 บาทเลยที่ได้รับมาล่าสุดนะครับใครที่อยากจะลองทำเงินดูเนี่ยดูได้ในคลิปนี้ว่าต้องทำแบบไหนอย่างไร ถึงจะได้รับเงินเข้า True Money Wallet แบบนี้นะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดแอปที่ใช้ในการทำเงิน True Money Wallet กันก่อนนะตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับการดาวน์โหลดนะครับก็ให้เราเข้ามาที่ Google Play Store บนมือถือ Android ของเรานะครับจากนั้นเนี่ยดูในคลิปทางด้านซ้ายมือ ผมจะมีรูปแอป มีชื่อแอปขึ้นไว้ให้ สามารถค้นหาติดตั้งดาวน์โหลดตามชื่อได้เลย ติดตั้งฟรี สมัครฟรี ไม่เสียเงินแน่นอนนะครับสำหรับเมนูที่1นะครับก็จะเป็นในส่วนของหน้าแรกนะครับอยู่ที่ด้านล่างซ้ายมือนะครับก็จะมีในส่วนของคลิปวิดีโอนะครับในส่วนของซีรีส์ต่างๆนะครับเราก็สามารถกดเข้าไปดูได้นะตรงนี้เนี่ยมันไม่สามารถเป็นสาธารณะได้นะครับในการแชร์ออกไปยังช่องทางออนไลน์ต่างๆนะครับอันนี้เนี่ยผมก็เลยไม่สามารถมาเปิดให้ดูได้นะสำหรับใครที่ต้องการเข้าไปดูเนี่ยก็สามารถกดเข้าไปที่หน้าแรกนะครับเพื่อที่จะทำการดูคลิปวิดีโอได้เลยสำหรับเมนูที่2นะครับก็จะเป็นคลิป Short นะครับที่เหมือนกับใน TikTok นะก็สามารถไถฟีดดูต่อได้เลยนะครับอันนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการทำรายได้นะครับในส่วนของเมนูที่ 3 ก็คือรางวัลคำเชิญนะเราก็สามารถเข้ามาทำกันได้เลยโอเคนะครับในส่วนของการติดตั้งนะครับ ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะถ้าเราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็ทำการสมัครได้เลย ขั้นตอนวิธีการสมัครนะครับ ผมจะแนบรายละเอียดไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้ เราสามารถกดเข้าไปดูขั้นตอนวิธีการสมัคร วิธีการใช้งานเบื้องต้นกันได้เลยนะครับ ตามคลิปวิดีโอด้านล่างนะครับ หลังจากที่เราใช้งานเป็นแล้วนะครับ ในส่วนของเมนูด้านล่างเนี่ยจะมีทั้งหมด 5 เมนูนะครับเป็นเมนูภาษาไทยทั้งหมดเลย ใช้งานไม่ยากนะครับ ใช้งานง่ายๆนะเมนูที่1นะครับจะเป็นหน้าแรกในหน้าแรกเนี่ยก็จะมีในส่วนของคลิปวิดีโอต่างๆนะครับตามเรื่องเลยเนาะเราสามารถกดเข้าไปดูเพิ่มเติมได้ว่าต้องใช้งานอย่างไรนะครับ กดเข้าไปที่วิดีโอ ในการวิดีโอเนี่ยก็คือมันจะมีกล่องนะครับที่เป็นกล่องของขวัญด้านขวามือนะครับเป็นตัวนับคะแนนให้เรานะครับซึ่งผมไม่สามารถกดให้ดูได้นะครับเพราะว่ามันมีลิขสิทธิ์ของวิดีโอนั้นอยู่นะครับซึ่งไม่สามารถเปิดเป็นสาธารณะได้เนาะต่อมานะครับก็ในส่วนของเมนูที่ 2 แนะนำตัวแนะนำเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับการเล่น TikTok เลยนะครับซึ่งจะมีคลิปวิดีโอต่างๆ เราสามารถไถฟีดดูได้ในการเก็บสะสมในส่วนของคะแนนได้เลยนะครับสำหรับเมนูที่3เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของคำเชิญสำหรับตัวคำเชิญเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนนะครับจะมีเชิญชวนและงานอยู่ที่ด้านบนนะครับในการเชิญชวนหรือว่าแนะนำเพื่อนเนี่ยสามารถกดคลิกเพื่อส่งคำเชิญได้เลย ซึ่งการแนะนำเพื่อนเนี่ยเราจะได้คะแนนอยู่ที่ 516,000 แต้มนะต่อ 1 คน เราสามารถทำตรงนี้ในการแนะนำต่อได้เลย แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเขามีกิจกรรมนะครับเฉพาะประเทศไทยเท่านั้นเนาะกิจกรรมจัดอันดับรับโบนัสสงกรานต์นะครับอยู่ที่ 160 ล้านคะแนนนะครับอันนี้เนี่ยก็อยู่ที่เราเองว่าเราเนี่ยจะทำหรือเปล่านะครับในส่วนของการจัดอันดับเนี่ยเขาแจกทั้งหมด 30 อันดับแรกนะครับก็คือ 30 คนเนาะคะแนนรวมทั้งหมดนะครับ160 ล้านคะแนน อันดับ1นะครับจะได้อยู่ที่ 40 ล้านคะแนน อันดับ 2 16 ล้านเนาะเรียงลงไปตามลำดับเลย ถ้าเราติดอันดับได้นะครับเราก็จะได้รับคะแนนเพิ่มเติมจากตรงนี้ไป การที่เราจะติดอันดับได้เนี่ยก็คือเราจะต้องแนะนำนะครับเชิญเพื่อนให้ติดอันดับตามที่เขากำหนดนะครับถ้าใครไม่ได้เชิญตรงนี้ก็จะไม่สามารถติดอันดับได้เลยนะครับก็คือเป็นกิจกรรมส่งเสริมในการโปรโมทแอปเนาะสามารถทำได้เลยนะครับมีระยะเวลาจำกัดตามนี้เลยนะที่เขาแจ้งขึ้นมานะครับส่วนเมนูงานนะครับก็จะมีภารกิจนะครับให้เราทำนะครับไม่ว่าจะเป็นการเช็คอินรายวัน การทำงานที่จำกัดเวลานะครับก็คือโบนัสพิเศษนะ160 ล้านคะแนนนะครับและก็งานประจำคือการดูวิดีโอ short นะและก็การลองเล่นแอปต่างๆนะครับอันนี้เราก็สามารถทำเพิ่มเติมได้นะในการรับคะแนนนะครับเมนูต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของโปรดทราบนะครับในการติดตามสำหรับเรื่องวิดีโอที่เรายังดูไม่จบ และก็ในส่วนของหนังสือนะครับเรามาดูที่การถอนเงินนะครับกดมาที่ของฉันนะเมนูที่ 5 ก็ให้เรากดมาที่เมนูไถ่ถอนได้เลยสำหรับการไถ่ถอนนะครับก็ให้เราดูที่คะแนนของเรานะว่ามีคะแนนเท่าไหร่เท่ากับเงินกี่บาทนะครับมันก็จะขึ้นให้เราดูมีช่องทาง True Money Wallet และก็ PayPal ในการถอนเงินนะครับสำหรับ True Money Wallet นะครับก็จะเริ่มต้นที่ 10 บาทนะครับซึ่งถอนได้เพียงแค่ 1 ครั้งเท่านั้นนะถ้าเราต้องการถอนต่อไปเนี่ยจะเริ่มต้นที่ 100ถึง400 บาท ในการถอนเงินนะครับ1วันเนี่ยจะถอนได้เพียงแค่ 1 ครั้งเท่านั้นนะครับในการถอนเนี่ยผมแนะนำถอนในช่วงวันเสาร์อาทิตย์เนาะวันเสาร์ถอน 1 ครั้ง วันอาทิตย์ถอน 1 ครั้งนะครับในการตรวจสอบยอดเงินนะครับในการถอนเงินของเราเนี่ยเขาจะใช้ 5 วันทำการก็คือวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับหลังจากที่เราถอนในวันเสาร์อาทิตย์ไปแล้วเนี่ยก็รอการรับเงินในวันศุกร์นะครับซึ่งจะไม่เกินวันศุกร์เนาะในการตรวจสอบนะสำหรับตัว PayPal นะครับก็จะถอนได้ 100ถึง200 บาทนะครับประวัติการถอนเงินของ True Money Wallet ที่ถอนไปนะครับถอนไปทั้งหมด 3 ครั้งแล้วเนาะตัวแอปเนี่ยเริ่มต้นถอนไปที่ 200 400 แล้วก็ 100 บาทการจ่ายเงินก็ยังจ่ายเหมือนเดิมนะครับใครที่ยังเล่นอยู่เนี่ยก็เล่นได้เหมือนเดิมนะวิธีการถอนเงินอยู่ด้านล่างคลิปสามารถกดเข้าไปดูได้เลยสำหรับใครที่ชอบการหาเงินฟรี True Money Wallet ก็ดูได้เพิ่มเติมด้านล่างหรือว่าในคลิปเลยนะฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับก่อนอื่นเลยนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดแอปที่ใช้ในการทำเงิน True Money Wallet กันก่อนนะตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับการดาวน์โหลดนะครับก็ให้เราเข้ามาที่ Google Play Store บนมือถือ Android ของเรานะครับจากนั้นเนี่ยดูในคลิปทางด้านซ้ายมือผมจะมีรูปแอปมีชื่อแอปขึ้นไว้ให้ สามารถค้นหาติดตั้งดาวน์โหลดตามชื่อได้เลย ติดตั้งฟรีสมัครฟรีไม่เสียเงินแน่นอนนะครับสำหรับเมนูที่1นะครับก็จะเป็นในส่วนของหน้าแรกนะครับอยู่ที่ด้านล่างซ้ายมือนะครับก็จะมีในส่วนของ คลิปวิดีโอนะครับในส่วนของซีรีส์ต่างๆนะครับเราก็สามารถกดเข้าไปดูได้นะตรงนี้เนี่ยมันไม่สามารถเป็นสาธารณะได้นะครับในการแชร์ออกไปยังช่องทางออนไลน์ต่างๆนะครับอันนี้เนี่ยผมก็เลยไม่สามารถมาเปิดให้ดูได้นะสำหรับใครที่ต้องการเข้าไปดูเนี่ยก็สามารถกดเข้าไปที่หน้าแรกนะครับเพื่อที่จะทำการดูคลิปวิดีโอได้เลยสำหรับเมนูที่2นะครับก็จะเป็นคลิป Short นะครับที่เหมือนกับใน TikTok นะก็สามารถไถฟีดดูต่อได้เลยนะครับอันนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการทำรายได้นะครับในส่วนของเมนูที่3ก็คือรางวัลคำเชิญนะเราก็สามารถเข้ามาทำกันได้เลยโอเคนะครับในส่วนของการติดตั้งนะครับก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะถ้าเราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็ทำการสมัครได้เลย ขั้นตอนวิธีการสมัครนะครับผมจะแนบรายละเอียดไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้เราสามารถกดเข้าไปดูขั้นตอนวิธีการสมัครวิธีการใช้งานเบื้องต้นกันได้เลยนะครับตามคลิปวิดีโอด้านล่างนะครับหลังจากที่เราใช้งานเป็นแล้วนะครับในส่วนของเมนูด้านล่างเนี่ยจะมีทั้งหมด5เมนูนะครับเป็นเมนูภาษาไทยทั้งหมดเลยใช้งานไม่ยากนะครับใช้งานง่ายๆนะเมนูที่1นะครับจะเป็นหน้าแรกในหน้าแรกเนี่ยก็จะมีในส่วนของคลิปวิดีโอต่างๆนะครับตามเรื่องเลยเนาะเราสามารถกดเข้าไปดูเพิ่มเติมได้ว่าต้องใช้งานอย่างไรนะครับกดเข้าไปที่วิดีโอในการวิดีโอเนี่ยก็คือมันจะมีกล่องนะครับที่เป็นกล่องของขวัญด้านขวามือนะครับเป็นตัวนับคะแนนให้เรานะครับซึ่งผมไม่สามารถกดให้ดูได้นะครับเพราะว่ามันมีลิขสิทธิ์ของวิดีโอนั้นอยู่นะครับซึ่งไม่สามารถเปิดเป็นสาธารณะได้เนาะต่อมานะครับก็ในส่วนของเมนูที่2แนะนำตัวแนะนำเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับการเล่น TikTok เลยนะครับซึ่งจะมีคลิปวิดีโอต่างๆเราสามารถไถฟีดดูได้ในการเก็บสะสมในส่วนของคะแนนได้เลยนะครับสำหรับเมนูที่3เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของคำเชิญสำหรับตัวคำเชิญเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนนะครับจะมีเชิญชวนและงานอยู่ที่ด้านบนนะครับในการเชิญชวนหรือว่าแนะนำเพื่อนเนี่ยสามารถกดคลิกเพื่อส่งคำเชิญได้เลยซึ่งการแนะนำเพื่อนเนี่ยเราจะได้คะแนนอยู่ที่ 216,000 แต้มนะต่อ1คนเราสามารถทำตรงนี้ในการแนะนำต่อได้เลยแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเขามีกิจกรรมนะครับเฉพาะประเทศไทยเท่านั้นเนาะกิจกรรมจัดอันดับรับโบนัสสงกรานต์นะครับอยู่ที่160 ล้านคะแนนนะครับอันนี้เนี่ยก็อยู่ที่เราเองว่าเราเนี่ยจะทำหรือเปล่านะครับในส่วนของการจัดอันดับเนี่ยเขาแจกทั้งหมด30อันดับแรกนะครับก็คือ30คนเนาะคะแนนรวมทั้งหมดนะครับ160ล้านคะแนนอันดับ1นะครับจะได้อยู่ที่40ล้านคะแนนอันดับ2 16ล้านเนาะเรียงลงไปตามลำดับเลยถ้าเราติดอันดับได้นะครับเราก็จะได้รับคะแนนเพิ่มเติมจากตรงนี้ไปการที่เราจะติดอันดับได้เนี่ยก็คือเราจะต้องแนะนำนะครับเชิญเพื่อนให้ติดอันดับตามที่เขากำหนดนะครับถ้าใครไม่ได้เชิญตรงนี้ก็จะไม่สามารถติดอันดับได้เลยนะครับก็คือเป็นกิจกรรมส่งเสริมในการโปรโมทแอปเนาะสามารถทำได้เลยนะครับมีระยะเวลาจำกัดตามนี้เลยนะที่เขาแจ้งขึ้นมานะครับส่วนเมนูงานนะครับก็จะมีภารกิจนะครับให้เราทำนะครับไม่ว่าจะเป็นการเช็คอินรายวันการทำงานที่จำกัดเวลานะครับก็คือโบนัสพิเศษนะ 160 ล้านคะแนนนะครับและก็งานประจำคือการดูวิดีโอ short นะและก็การลองเล่นแอปต่างๆนะครับอันนี้เราก็สามารถทำเพิ่มเติมได้นะในการรับคะแนนนะครับเมนูต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของโปรดทราบนะครับในการติดตามสำหรับเรื่องวิดีโอที่เรายังดูไม่จบ และก็ในส่วนของหนังสือนะครับเรามาดูที่การถอนเงินนะครับกดมาที่ของฉันนะเมนูที่ 5 ก็ให้เรากดมาที่เมนูไถ่ถอนได้เลยสำหรับการไถ่ถอนนะครับก็ให้เราดูที่คะแนนของเรานะว่ามีคะแนนเท่าไหร่เท่ากับเงินกี่บาทนะครับมันก็จะขึ้นให้เราดูมีช่องทาง True Money Wallet และก็ PayPal ในการถอนเงินนะครับสำหรับ True Money Wallet นะครับก็จะเริ่มต้นที่ 10 บาทนะครับซึ่งถอนได้เพียงแค่ 1 ครั้งเท่านั้นนะถ้าเราต้องการถอนต่อไปเนี่ยจะเริ่มต้นที่ 100 ถึง 400 บาท ในการถอนเงินนะครับ1วันเนี่ยจะถอนได้เพียงแค่ 1 ครั้งเท่านั้นนะครับในการถอนเนี่ยผมแนะนำถอนในช่วงวันเสาร์อาทิตย์เนาะวันเสาร์ถอน 1 ครั้ง วันอาทิตย์ถอน 1 ครั้งนะครับในการตรวจสอบยอดเงินนะครับในการถอนเงินของเราเนี่ยเขาจะใช้ 5 วันทำการก็คือวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับหลังจากที่เราถอนในวันเสาร์อาทิตย์ไปแล้วเนี่ยก็รอการรับเงินในวันศุกร์นะครับซึ่งจะไม่เกินวันศุกร์เนาะในการตรวจสอบนะสำหรับตัว PayPal นะครับก็จะถอนได้ 100 ถึง 200 บาทนะครับประวัติการถอนเงินของ True Money Wallet ที่ถอนไปนะครับถอนไปทั้งหมด 3 ครั้งแล้วเนาะตัวแอปเนี่ยเริ่มต้นถอนไปที่ 200 400 แล้วก็ 100 บาทการจ่ายเงินก็ยังจ่ายเหมือนเดิมนะครับใครที่ยังเล่นอยู่เนี่ยก็เล่นได้เหมือนเดิมนะวิธีการถอนเงินอยู่ด้านล่างคลิปสามารถกดเข้าไปดูได้เลยสำหรับใครที่ชอบการหาเงินฟรี True Money Wallet ก็ดูได้เพิ่มเติมด้านล่างหรือว่าในคลิปเลยนะฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ